ในการปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อคำเขียนครั้งนั้นนะครับก็ได้ฟังวาจาที่ผมถือว่าเป็นถ้อยคำสั้นๆแต่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ผมพลิกเปลี่ยนความหมายของการปฏิบัติธรรมที่เคยปฏิบัติอยู่เดิมๆได้เลย หลวงพ่อท่านเริ่มต้นในการถามขึ้นมาว่า ตอนนี้มือของเราวางไว้ที่ไหน ท่านพูดเสร็จท่านเว้นระยะนิดหนึ่ง มันก็เป็นวรรค แล้วทันทีที่พอเว้นวรรคเสร็จแล้วท่านก็บอกว่ามือคือกาย จิตรู้กายได้โดยไม่ต้องคิด จิตรู้กายได้โดยไม่ต้องคิด ทันทีที่ผมฟังคำพูดของหลวงพ่อสั้นๆ แค่นั้นนะครับ ผมรู้สึกได้ถึงความมหัศจรรย์ของความหมายที่เกิดปรากฏขึ้นในใจ ใช่ ใช่ จิตรู้กายได้โดยไม่ต้องคิด เราเผลอคิดไปทุกเรื่อง แม้กระทั่งในเชิงปริยัติเราก็รู้อยู่แล้วว่าการปฏิบัติกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน ที่เราใช้ตามหลักสติปัฏฐานทั้ง4เนี่ยครับที่เราพูดถึงกายเวทนาจิตและธรรมที่เราเป็นที่ตั้งของสติ ก็คือการที่ตั้งของจิตรู้สิ่งนี้ได้โดยไม่ต้องคิด จิตรู้กายได้โดยไม่ต้องคิด แต่เราก็เผลอคิดอยู่เรื่อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความหมายที่สำคัญตรงนี้นะครับจึงทำให้ผม รู้สึกตื่นขึ้นมากับคำพูดสั้นๆอาจจะเป็นเพราะความพร้อมหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็เล่าตรงนี้เพียงเพื่อจะบอกว่าคืนนั้นนั่งสร้างจังหวะตามที่พระอาจารย์ทรงศีลท่านสาธิตให้เราดูและเมื่อเราทุกคนทำกันได้แล้วเราก็นั่งสร้างจังหวะ ผมใช้ภาษาของผมนะผมใช้ความรู้สึกผมมันก็พบอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่สำคัญ แล้วก็ได้ใช้สิ่งที่หลวงพ่อคำเขียนท่านสอนผมในการภาวนาในการออกเดินทางเมื่อปลายปี 48 นะครับแล้วก็นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับผมก็ได้ใช้ความหมายนี้ในการที่จะ บำเพ็ญภาวนา จิตรู้กายได้โดยไม่ต้องคิด คือการที่ทำให้เราอยู่กับสภาวะที่จิตรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันขณะโดยที่ไม่ต้องคิดปรุงแต่งความหมายหูซื่อๆนั่นคือความหมายที่กลายมาเป็นความหมายที่สำคัญและผมก็ได้พบว่ามันมีความมหัศจรรย์ ของความรู้หูซื่อๆมีคนถามผมว่า ที่ผมบอกว่าผมรู้แล้วเมื่อก่อนมันไม่รู้ เพราะว่าผมก็สอนวิชาทางพุทธศาสนาสอนพุทธปรัชญามานานมากก็ที่ผมบอกว่าผมรู้ผมก็รู้อยู่ก่อนแล้วไม่ใช่หรือ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายเขายังไงเหมือนกันนะ ด้วยความสัตย์จริง รู้เพียงแค่ว่าไอ้ที่รู้ก่อนๆมันไม่ใช่ การปฏิบัติภาวนาเนี่ยนะครับมันมีความหมายของการที่เรากลับเข้าไปสู่โลกภายในของเราเอง พอเรากลับไปสู่โลกภายในของเราเองเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้จิตคิด นึกถึงภาพนะครับว่าถ้าเราออกไปสู่โลกกว้างข้างนอกเนี่ย เราต้องใช้จิตคิด เพราะว่าภาพที่เห็นด้วยตาเสียงที่ได้ยินด้วยหูหรือกลิ่นรสสัมผัสอะไรเนี่ยครับที่มันปรากฏเนี่ยนะครับมันมากระทบ และส่วนใหญ่เราจะมีความหมายเชิงสรุปความได้เราต้องคิด ได้ยินเสียงก็ต้องคิดว่าเป็นเสียงอะไรใช่ไหมครับและจึงค่อยมีความรู้สึกว่าคือเสียงนั้นเสียงนี้อย่างเงี้ยครับเพราะไอ้ความหมายของการที่เราอยู่กับโลก และเราต้องส่งจิตของเรานะครับออกไปสู่โลกข้างนอกอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันต้องใช้ความคิดเราจึงจะสามารถเข้าถึงความหมายที่แท้จริงของโลกข้างนอกได้ แต่ทีนี้เวลาเราจะกลับมาสู่โลกข้างในเนี่ยครับเราก็ไปเอาความเคยชิน ของการต้องคิดปรุงแต่งนั้นกลับมา ทั้งที่ความจริงแล้วโลกข้างในเนี่ยไม่ต้องคิดครับเพราะว่าโลกข้างในเนี่ยจิตของเรารู้ ภาษาพระที่บอกรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมได้โดยที่เราไม่ต้องคิด เพราะมันเป็นสภาวะของความเป็นจริงที่เกิดปรากฏอยู่ในเนื้อในตัวเรา มันเหมือน เราไม่ต้องคิดว่าเราหิวแล้วหรือยัง แต่บางทีเราเผลอคิดเหมือนกันนะ เพราะความหิวมันเกิดปรากฏขึ้นในเนื้อในตัวเรานึกถึงภาพสิครับ ที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้จนวันนี้ เพราะทันทีที่ความหิวเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเรารู้ตัวไงครับเราก็เลยไปหากิน ความหิวเนี่ยครับมันเป็นความหมายที่เกิดขึ้นในเนื้อในตัวเราเพราะเวลาเราหิวเราจึงรู้ว่าเราหิว ถ้ากินอาหารไปแล้วอิ่ม เราก็รู้โดยไม่ต้องคิดเหมือนกันนะครับว่าอิ่มแล้วเราพอแล้วประมาณนี้นะครับ มันรู้สึกว่าอิ่ม ความหิวความอิ่มความอร่อยอร่อยของรสชาติอาหารนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้ได้เพราะมันเป็นเรื่องของภายในการกลไกภายในตัวเราเองเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดแต่เราใช้จิตของเราเนี่ยไปรู้สิ่งนี้หูซื่อๆรู้ตรงๆไปเลยนะครับ ทันทีที่เรามาเจริญสติภาวนาก็คือการที่จิตของเราคำว่าสติก็คือจิตของเราทำหน้าที่รู้นะครับ รู้อะไรครับรู้อารมณ์ที่มันเกิดปรากฏขึ้นในทุกๆขณะที่เรากำลังเป็นอยู่ณขณะปัจจุบัน รู้โดยไม่ต้องคิด รู้อารมณ์ที่มันเกิดปรากฏขึ้นในทุกๆขณะที่เรากำลังเป็นอยู่ณขณะปัจจุบัน ตรงนี้สำคัญนะครับที่ท่านให้ต้องมาสร้างจังหวะเพราะว่าจังหวะมันเป็นปัจจุบันของมันอยู่ทุกขณะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างจังหวะเราจึงให้จิตของเราอยู่กับจังหวะที่เราสร้างขึ้น นั่นก็คือการอยู่กับปัจจุบันนะครับ และพอเราอยู่กับมันมันจะเกิดความรู้สึกตัว คำว่ารู้สึกตัวก็คือรู้สภาวะที่เป็นปัจจุบัน รู้โดยไม่ต้องคิด ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะสามารถที่จะทำให้สิ่งที่มันเป็นสายทานของความคิดที่มันเข้ามารบกวนเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันถูกตัดขาดลงไปได้ เพราะความคิดเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องอดีตและอนาคตนะครับ นึกถึงภาพนะครับถ้าเรานั่งสร้างจังหวะแล้วไปเผลอคิดเรื่องอะไรเราก็ต้องหลุดจากที่เรากำลังสร้างที่เรากำลังเป็นอยู่ณขณะปัจจุบัน เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราคิดมันจะต้องเป็นเรื่องอดีตและอนาคต ให้เราสังเกตอย่างนี้นะครับ ถ้าเรา มีสภาวะความรู้สึกขุ่นมัว เป็นความรู้สึกที่มันมีความหมายของขุ่นมัวคับแค้นอะไรบางอย่างเนี่ย ให้จำไว้นะครับแม้มือยังสร้างจังหวะแต่แสดงว่าตอนนั้นจิตไปทำหน้าที่คิดถึงอดีตแล้วครับ ถ้าเรามีความรู้สึกหวั่นกลัว กังวลใดๆเกิดขึ้นขณะที่นั่งสร้างจังหวะเนี่ยนะครับก็ให้รู้ด้วยนะครับว่านั่นคิดถึงอนาคต เพราะว่าความขุ่นมัวมันจะปรากฏต่อเมื่อมันมีกระแสของความคิดในอดีตเข้ามาอยู่ในคันลองของการรับรู้ของเรา ถ้าเรามีความหวั่นกลัวอะไรบางอย่างนะครับให้จำไว้เลยนะครับนั้นเป็นเรื่องของอนาคต ความคิดมันเป็นคลื่นเป็นกระแส ที่จะมากวนให้สมรรถนะของจิตนะครับที่มันจะรู้แจ้งอารมณ์ที่กำลังเสพเสวยอยู่ตอนนั้นเนี่ยพร่าเลือน พร่าเลือน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาฝึกเพื่อให้มันเกิดความกระจ่างชัดในการที่จะรู้แจ้งอารมณ์ณขณะปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้ทำได้ทันทีทันใดนะครับจึงต้องมีอุบายวิธีในการฝึก กรณีที่เรามาฝึกสร้างจังหวะที่ว่านี้นะครับเป็นอุบายอันชาญฉลาดที่ครูบาอาจารย์ของเราท่านทำและท่านได้ผลและท่านก็มาบอกเรา เมื่อเราทำไปทำไปเนี่ยครับมันก็จะเป็นอุบายที่จะทำให้จิตของเราอยู่กับปัจจุบัน เมื่อจิตของเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะเกิดสมรรถนะครับที่จะรู้แจ้งอารมณ์ที่จิตเสพเสวยได้ แต่ถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันจิตเลื่อนลอยไปกับอดีตหรืออนาคตเวลามีอะไรเข้ามากระทบเราก็จะจมก็เรียกว่าเราเมานะประมาท ประมาทนี่ตรงกันข้ามกับสตินะครับสติแปลว่ารู้ที่เป็นปัจจุบันแต่ถ้ามีอดีตอนาคตเข้ามานี่เราจะทำให้เราจมอยู่กับความหมายนั้นนะครับและจิตของเราก็เราเมาเมาก็คือไม่รู้แจ้งไม่รู้เท่าทันเนี่ยครับ สิ่งที่เป็นปัญหาของเราอยู่ในปัจจุบันเราอาจจะนึกเหมือนกับเราเป็นปัญหากับโลกเป็นปัญหากับสังคมเป็นปัญหากับเพื่อนมนุษย์ข้างนอก แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ เราเป็นปัญหากับใจของเราเอง โลกข้างนอกจะเป็นมืดสว่างฝนตกแดดออกมันเป็นปกติของมันอย่างนั้นแต่ปัญหาของเราเนี่ยเราไปทำให้เกิดความพอใจและไม่พอใจ ในสิ่งที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกนั้นและทำให้เรารู้สึกคับแค้นรู้สึกขุ่นมัว และที่เยอะมากและที่เป็นปัญหามากคือเราปล่อยให้มันคิดอยู่ตลอดเวลา และเวลาคิดเนี่ยนะครับมันมีเชื้อก็เรียกว่าอนุสัยที่มันมาจากความชอบความไม่ชอบที่ว่าแล้วเนี่ยครับมันมาเจือปนและมันทำให้เรามีปัญหากับอารมณ์ที่มันเข้ามารับรู้และทำให้เกิดเป็นปัญหานึกถึงภาพนะครับถ้าเราชอบอะไรมันก็อยากจะหน่วงเหนี่ยวมันไว้แต่มันก็ต้องจากเราไป ถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็พยายามผลักดันปิดกั้นมันไว้แต่มันก็ต้องเข้ามา และสุดท้ายเราก็อยู่กับภาวะอึดอัดขัดข้องและภาวะเก็บกดที่เราพูดถึงนี้ หนทางแห่งการที่จะออกมาจากความคิดสู่ความรู้ตื่นรู้เนี่ยครับ ก็คือต้องหาเทคนิควิธีที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้โดยใช้เครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่ง การสร้างจังหวะนี้เป็นอุบายวิธีหรือเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งซึ่งมีประสิทธิภาพที่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคนท่านปฏิบัติแล้วได้ผล แน่นอนทุกคนสามารถสร้างได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะนั่งสร้างจังหวะตามที่พระอาจารย์แนะนำและบางคนก็สามารถทำได้ง่ายๆง่ายจนกระทั่งบางทีทำเพลินไปโดยที่ไม่ได้อยู่กับจังหวะก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจประเด็นนี้ด้วยว่าจริงๆหัวใจสำคัญของมันจังหวะที่เราพูดถึงนี้ก็คือเราอยู่กับจังหวะที่เป็นปัจจุบันนะครับเราอยู่กับจังหวะที่เป็นปัจจุบัน และถ้าเราทำเช่นนี้นะครับนั่นคือประตูที่เราจะออกมาจากความคิดมาสู่การตื่นรู้ ถามว่าเอ๊ะทำอย่างนี้แล้วมันจะตื่นรู้ได้ยังไง จริงๆจิตของเราเนี่ยเป็นสภาวะรู้อยู่แล้วครับ เป็นสภาวะรู้อยู่แล้ว ต่างแต่เพียงแค่ว่าจิตของเราเนี่ยพอมีเมฆหมอกของความคิดปรุงแต่งเนี่ยเข้ามาบดบังเนี่ยมันทำให้รู้ไม่ชัด รู้แบบพร่าเลือนนะครับทีนี้ไอ้ความจิตที่มันรู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับมันทำพอเราคิดปุ๊บมันจะเกิดความสงสัยเกิดความไม่มั่นใจเกิดความรู้สึกนึกถึงภาพนะครับนึกถึงภาพถ้าห้องนี้ดับไฟ มืด นะครับ แล้วเรามองไม่เห็นรอบๆตัวเราเนี่ยครับถ้าใครสักคนหนึ่งอยากจะลุกขึ้น อยากจะเดินออกไปเนี่ย แล้วพอเรามองไม่เห็นเนี่ยเราจะสงสัยทันทีเลยว่าจะเดินไปเหยียบเพื่อนหรือเปล่ามีอะไรขวางทางอยู่หรือเปล่าเราจะทำยังไงเป็นยังไงนะครับเราจะมีความคิดเต็มไปหมดเลยว่าเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตให้ดีว่ามีเพื่อนนั่งตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นนึกถึงภาพเวลาคนอยู่ในที่มืดนะครับเขาจะเอามือบ้างอะไรบ้างค่อยๆค่อยๆแหย่ไป ความเป็นไปในชีวิตของเราในมิติด้านไหนก็เช่นเดียวกันครับ จิตของเรามีความเป็นแสงสว่างรู้แล้ว แต่พอมันมีมาอะไรทำให้ขุ่นมัวมืดมิดเนี่ยทำให้เขามองไม่เห็นแล้วมันก็ทำให้เกิดความภาวะความสับสนสงสัย ความสับสนสงสัยเกิดได้ความหวั่นกลัว และความรู้สึกหวั่นไหวแบบนี้นะครับในชีวิตของเราที่เราเห็นแบบนี้นะครับมันเป็น ธรรมชาติที่อยู่กับเรามานาน นานจนเราอยู่กับความ กังวลหวั่นกลัวความรู้สึกที่มันเป็นปัญหานี้อยู่กับเราจนกระทั่งเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันปกติไปเสียแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่นี้ไม่ใช่ปกติ นี้ไม่ใช่ปกติเราจะปกติก็ต่อเมื่อเรามามีความรู้ ความรู้ที่เราพูดถึงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปพลิกเปลี่ยนโลกได้ เมื่อถึงเวลามืดกลางคืนมันก็ยังมืด เมื่อถึงเวลาสว่างกลางวันมันก็ยังสว่างเมื่อถึงเวลาฝนตกฝนก็ตกเมื่อถึงเวลาแดดออกมันก็ออก แต่เราไม่เอาจิตของเราไปทำให้มันเป็นอุปสรรคขัดขวางนึกถึงภาพดูสิครับว่าถ้าเราไม่ชอบความมืด เราก็เป็นทุกข์ได้ทุกวันนะ เพราะตอนเย็นมันก็ต้องมืด ถ้าเราไม่ชอบแดดมันก็ต้องเป็นทุกข์ตลอดแล้วมันต้องมีแดดมีฝนสลับกันไปกันมาเนี่ยครับแต่ความหมายของเราก็คือเราทำให้มันเกิดความรู้ความเข้าใจสิ่งที่มันเป็นกฎ และเราก็อยู่กับมัน แต่ที่สำคัญที่สุดคือกฎเกณฑ์ภายในใจของเราเองพอเราไปเห็นมันแล้วรู้มันแล้วเนี่ยมันจะก่อให้เกิดการ พลิกเปลี่ยนที่มันเคยเป็นปัญหามันจะกลายมาเป็นความหมายที่ไม่ต้องเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความหมายที่อยากจะพูดตรงนี้เราต้องพยายามบ่มเพาะให้เกิดคือตัวศรัทธาตัววิริยะ ถ้าไม่มีศรัทธาวิริยะมันก็ไม่เกิด วิริยะคือหมายความว่าเราทำสิ่งที่มันเป็นการสร้างจังหวะเนี่ย เราไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันยากเราไม่ได้รู้สึกว่ามันนานแล้ว ขณะที่เราทำสิ่งนี้เนี่ยนะครับถ้าจิตเราอยู่กับปัจจุบันขณะเราจะไม่มีความรู้สึกเรื่องนาน เพราะขณะที่เรามีความรู้สึกว่านานนั้นแสดงว่าจิตของเราไปอยู่กับอดีตและอนาคต นั่งทำมาตั้งแต่9 โมงนี่จะเที่ยงอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนี้นี่แสดงว่าเรานั่งคิดเรื่องเวลาแล้วถ้าอย่างนั้นไม่ใช่แล้ว ปัจจุบันขณะไม่มีสิ่งที่เรียกว่านาน ไม่มีสิ่งว่าเร็วว่าช้านะครับ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยจิตของเราเนี่ยครับจะไม่คิดถึงเรื่องอดีตและอนาคต จะไม่ทำให้เกิดมิติของความนาน หรือความเร็วความช้าแต่เราจะอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตรวจสอบสภาวะที่เป็นคุณสมบัติอินทรีย์เบื้องต้นว่ามีความแก่กล้าแล้วหรือยังเนี่ยให้ถ้าเราดูศรัทธาตัวศรัทธาดูไม่เห็นมันไม่ชัดเพราะว่าไม่รู้จะไปเทียบเคียงกับอะไรให้ดูจากสภาวะเรามีวิริยะ คือความรู้สึกพอใจแล้วก็อยู่กับสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเวลาคนมีวิริยะจึงนั่งสร้างจังหวะได้ทั้งวัน จิตเขามั่นคงกับสิ่งเหล่านี้ ทีนี้ถ้าทำอย่างนี้ต่อเนื่องแบบนี้ตัวสติมันก็เกิดอยู่แล้วครับมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องไปโหยหาไปเรียกร้องไปกดดันตัวเองว่าต้องเจริญสติให้ตื่นรู้ตัวความรู้สึกตัวเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติไม่ต่างอะไรกับการทานอาหารตอนนั่งทานอาหารพวกเราไม่ต้องคิดกังวลนะครับออกมาจากความคิดเลยอย่าไปกลัวว่าจะไม่อิ่ม <laughs> ทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆสักพักมันก็อิ่ม ไม่ต้องไปนั่งลงเอ๊ะมันจะอิ่มไหมเนาะนี่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องครับให้รู้รสอาหารที่เป็นปัจจุบันที่ขณะเคี้ยวกลืน ความอิ่มมันจะเกิดขึ้น ทานไปเรื่อยๆสักพักมันก็อิ่ม ความอิ่มนั้นมันเป็นผลนะครับที่เกิดขึ้นจากการที่เราทานอาหาร เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเวลาเรามาเจริญสติแบบที่สร้างจังหวะเนี่ยครับอยู่กับปัจจุบันนี้นะครับต้องอยู่กับจังหวะกับมือกับจังหวะมือซ้ายมือขวาการพลิกการยกการอะไรเนี่ยครับแล้วอยู่ตรงนั้นพอจุดนั้นปุ๊บมันก็จะเป็นสภาวะที่เราอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันของกายคือมือเนี่ยครับมันจะหมายความถึงว่าเราได้อยู่กับปัจจุบัน และการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยพอมันสร้างเป็นนิสัยแบบนี้ได้แล้วเนี่ยครับมันจะทำให้เราเนี่ยครับจากกายเราก็อยู่ปัจจุบันที่เป็นเวทนาเราก็อยู่ปัจจุบันที่เป็นความหมายอื่นๆได้และสุดท้ายนะครับสิ่งที่มันจะเป็นผลนะครับผมเข้าใจว่าไม่สามารถจะต้องใช้คำพูดใดมาพรรณนาได้คนแต่ละคนจะรับรู้สิ่งนี้และการรับรู้สิ่งนี้ครับจะเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกได้เลยถึงความหมายหรือความมหัศจรรย์ของภาวนา เพราะสิ่งที่เราเรียกกันว่าภาวนามยปัญญาคือสภาวะที่จิตของเราตื่นรู้ สภาวะที่มันเป็นอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันขณะ และอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันขณะที่เรารู้เนี่ยครับมันเป็นสิ่งน่ามหัศจรรย์
คลิปนี้เป็นแค่คลิปตัวอย่างสั้นๆ ผู้ที่สนใจสามารถชมคลิปฉบับเต็มได้ที่ลิงก์ที่ให้ไว้ในช่องข้อมูล ซึ่งอยู่ด้านล่างคลิปนี้